สวัสดีครับ ก็วันนี้ เป็นเวลากลางคืนนะครับ ดึกๆ ก็ดูข่าวสารบ้านเมืองนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนจิตตกกันเยอะมากนะฮะ ก็เพราะว่าคือเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะฮะ มัน ก็ รู้สึกว่ามันจะไม่ดีนะครับ คนก็ไม่มีเงินหรือว่าเป็นหนี้เป็นอะไร อันนี้นะฮะ คือ ตอนนี้ ก็อยากจะบอกว่า อย่างน้อยๆนะครับ รักษาชีวิตเอาไว้นะครับ คือถ้าเรามีชีวิตเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แค่คุณมีชีวิตรอด ของที่ไม่จำเป็นหรือว่าของที่ มันเกินความจำเป็นเราเยอะๆเนี่ย คุณอาจจะเอาไปจำนำก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเอาเงินมา ใช้จ่าย นะครับ ให้มีชีวิตรอดไปก่อน อะไรที่ไม่จำเป็นก็ อาจจะต้องขาย นะฮะ จริงๆแล้ว ไอ้ เชื้อโควิดเนี่ยนะฮะ ที่ผมรู้นะครับ จากครูบาอาจารย์แล้วก็ทางสายปฏิบัตินะครับ หลายๆคนก็คงจะวิเคราะห์ได้ครับว่ามัน มาลดจำนวนประชากรของโลกนะครับ คือที่มันจำเป็นต้องมาลดเพราะอะไรนะครับ ว่า โลกนี้ตอนนี้มันเข้าสู่จุด ที่เรียกว่าจุดพีคจุดอิ่มตัวของทรัพยากรกับจำนวนประชากร เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็คือ ประชากรที่มันมากเกินในโลกนี้ มันผ่านทรัพยากรแล้วก็ มนุษย์เนี่ย คือแข่งขันกันที่จะบริโภคนิยมนะครับ แล้วก็การ ขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจการสร้างโรงงานการสร้างวัตถุรถยนต์ เทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นตัว เราพูดกันตรงๆนะมันคือตัวทำลายโลกนี่แหละนะมันสร้างก๊าซคาร์บอนมากมาย ครับถ้าบ้านใครอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรงงานจะรู้ว่าอากาศมันไม่ดีนะฮะ หรือใครที่อยู่ในกรุงเทพนะคงจะรู้นะฮะว่าพอเวลารถลามันวิ่งเยอะๆหรือว่ามีโรงงานมีอะไรเนี่ยนะมันสร้างมลภาวะนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย คือ คนที่ดูแลโลกเนี่ยคือจริงๆอันนี้ผมอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ผมก็พูดให้ฟังนะครับเชื่อใช้เชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งครับคือโลกเนี้ยมันไม่ได้มีแค่มนุษย์ นะครับมันมีคนที่ดูแลโลกนี้อยู่ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็ได้นะครับ แต่อะไรก็ไปคิดเองฮะนะ เขาก็ดูแลโลกนี้มานานแล้วล่ะครับนะประชากรมาก เขาก็จะปรับสมดุลก็คือ ส่งโรคมาลดจำนวนประชากรของมนุษย์นะครับ นะเพราะในห่วงโซ่อาหารเนี่ย มนุษย์นี่คืออยู่จุดสูงสุดแล้วนะเพราะมีสติปัญญามากก็คือเป็นลูกหลานของเขานั่นแหละ นะครับเขามาปล่อยไว้ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ปล่อยไว้นะก็เอามากักขังไว้นะฮะ คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแล้วก็ประวัติศาสตร์ของโลกด้วย นะครับอันนี้ คนทั่วไปเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่า มันมีคนควบคุมเราอยู่ นะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าเราอยู่บนโลกนี้ เราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมเกมนะครับเกมเนี่ยมันมีคนคุมอยู่ นะ ถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็ต้องจัดการเคลียร์อะไรบางอย่าง นะ ซึ่งตรงเนี้ย โอเคทุกคนถ้าทุกคนเข้าใจตรงเนี้ย ทุกคนก็จะ ไม่ไปโทษ คือไม่ไปโทษ อะไรมากมายนะฮะ เราก็ ช่วงนี้เราก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับก็ พยายาม รักษาศีลนะครับอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดี เหล้าหรือว่าเรื่อง มั่วสุมหรืออะไรแบบนี้มันก็ต้องลดลงไปนะครับก็พยายาม ทำบุญทำจิตใจให้ดีนะครับแล้วก็ อะไรที่ save ได้ก็คือต้อง save แล้วก็ คือ ระบบเศรษฐกิจบางอย่างมันเคลื่อนไปได้อยู่นะครับ แต่บางอย่างมันก็ กลับเคลื่อนไม่ได้ นะอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยน ลองคิดปรับเปลี่ยนหรือว่าถ้าไม่รู้จะปรับเปลี่ยนยังไงจริงๆเนี่ย ก็พยายามลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด นะครับลดต้นทุนแล้วก็ มีอะไรที่เราขายได้เราขายไปก่อนนะครับ นะ คือตอนนี้มันไม่มีใครช่วยใครได้มากแล้วครับเพราะว่ารัฐบาลก็แย่นะครับกู้มาทั้งนั้น กู้มาเนี่ย มันจะเต็มเพดานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องสมุนไพร นะครับก็เอามาใช้กัน ฟ้าทลายโจร อันนี้แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับแต่ที่ผมศึกษามาก็คือฟ้าทลายโจรเนี่ย เอามาใช้ได้นะครับ ช่วยป้องกันไม่ได้แต่ เวลาติดหรือเวลามีอาการเนี่ยช่วยลดเชื้อได้ช่วยลดเชื้อไวรัสได้นะเอามาใช้ แล้วก็มีคนในที่ผม ติดตามของอาจารย์ทางแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาบอกว่า คนที่ติดแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าไอเป็นเลือดเลยนะ เขาว่าให้กินน้ำขิงกับมะนาวนะครับน้ำขิงร้อนๆเนี่ย ผสมมะนาวเนี่ย ช่วยลด อาการติดเชื้อในปอดได้ นะครับ ลดอาการ ที่ว่าไอเป็นเลือดเนี่ยเขาหายได้นะครับ อันนี้ฟังมาจาก คุณหมอที่เป็นแพทย์แผนไทยนะครับที่เขาอยู่กับคนไข้มาเยอะแล้วก็ เขาบอกว่าคนคุกเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยเขากินฟ้าทะลายโจรกันอย่างเดียวเลย นะครับก็ รู้สึกว่าจะไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะที่คุกที่เชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็มาบอกเล่า ให้ฟังกันเผื่อ บางคนจะ ต้องไปคลุกคลีกับผู้ป่วยโควิดนะกินฟ้าทะลายโจรเนี่ยป้องกันเอาไว้ก่อน ครับ จริงๆมันป้องกันไม่ได้แต่ว่าเรากินเอาไว้ก่อนเพื่อบางทีเราติดเชื้อเนี่ยมันจะได้ลดเชื้อได้นะครับ แล้วก็มีกระชายขาวนะครับอันนี้ก็ มีสารสกัดหรือว่ากินสดก็ได้ครับ ซื้อมากินแต่ว่ากินเยอะไม่ได้ นะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันลดเชื้อได้ดีนะ แล้วก็มีสมุนไพรที่ลดไข้นี่มันกระทุ้งไข้ออกด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่พารานะ ตัวกระทุ้งไข้ตัวมันจะมีสมุนไพรหลายชนิดนะคือจันทลีลานะครับ จันทลีลาเนี่ยที่ผมศึกษามาเขาบอกว่ามัน ช่วย ขจัดเชื้อพวกเชื้อไวรัสเชื้ออะไรได้ด้วยนะอันนี้ผม ถามแพทย์แผนไทยมานะครับแล้วก็เขาใช้มาเยอะและใช้มานานแล้วนะครับก็ลองเอาตัวนี้ไปใช้กันดูคือตอนนี้ ผมคิดว่า คนไทยเราเนี่ยนะครับ หัวแต่อะไรอะ หัวแต่พึ่งพาคนอื่นอะนะครับตอนนี้เราต้องหันมาพึ่งพาตัวเอง ตอนนี้มันมีแต่เสียงเรียกร้องร้องขอกันระงมไปทั่วเลย นะครับ เพราะว่า คนไทยเราเนี่ยเปราะบางมากนะครับคือ ระบบเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็มีแมวมานอนอยู่ ครับ มันวิ่งหนีแล้วนะ มาเล่นวิ่งหนีแล้ว นะ ก็ เอาง่ายๆครับเรามาดูสัตว์เนี่ยดูแมวดิครับ อ่ะอย่าเห็นแมวเนี่ย มันบอกอะไรเรา คือแมวเนี่ยมันไม่ยี่หละกับโควิดเลยนะ โควิดเนี่ยมันมาจัดการกับมนุษย์จริงๆนะครับ แมวเนี่ยผมเห็นแมวไอ้ตัวเนี้ย มันไปคุ้ยเขี่ยถังขยะ ไปคุ้ยเขี่ยถังขยะไป กินซากศพกินอะไรนะครับ ผมก็ยังแปลกใจทำไมแมวมันอยู่ได้วะ มันไม่ติดโควิดอะนะแสดงว่าโควิดเนี่ยมันมาจัดการกับคนโดยเฉพาะครับ นะ เพราะว่าเขาก็คงคิดแล้วล่ะครับคนคุมเกมเนี่ยคงคิดแล้วว่าคนเนี่ยมันเป็นปัญหาอยู่ตอนเนี้ย นะ ก็ ลองดูนะครับ สัตว์ในโลกเนี้ย มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วยเลยนกก็ยังบินปกติแมวมันก็ยัง หาอาหารของมันนะครับ สุนัขมันก็ยังดำรงชีวิตได้มันไม่ได้มาเดือดมันร้อนอะไรครับ ถ้าเราเป็นคนเนี่ยทำไมเราถึงแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ หรือว่าเราทำอะไรเกินตัวไปหรือเปล่านะครับ นะ คือทุกวันนี้ผมคิดว่าบางทีมันเราใช้อะไรเกินตัวไปครับ แล้วก็ระบบเศรษฐกิจระบบ อะไรหลายๆอย่างมันทำให้เรา มีค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น ก็ต้องลดอะไรได้ก็ต้องลดครับช่วงนี้ มีอะไรที่เกินความจำเป็นขายได้ก็ต้องขาย นะฮะก็ เราลองมาดูอย่างนก อย่างพวกสัตว์เนี่ยนะครับ มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็ยังใช้ชีวิตได้ถูกไหมครับ แล้วคนมีสติปัญญามากกว่ามันเนี่ย ทำไมเราจะหาทางออกไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องใจเย็นนะครับนะ ช่วงนี้ ปรับตัวใหม่ต้องคิดใหม่นะครับอย่าพยายามไปสร้างหนี้สร้างอะไร ครับ นะ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ บางทีเราอาจจะไปมอง อะไรที่ไกลตัวไปนะครับเราลองมองอย่าง พวกสัตว์เนี่ยอย่างผมมองแมวตัวเนี้ย นะ มันไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยมันก็ยังอยู่ได้นะ บ้านก็ไม่มี นะฮะ นะก็พยายามเอาตัวรอดได้ นะ หาอะไร หาหนูหาจับอะไรกินใช่ไหมครับ แต่คนมนุษย์ทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเราพึ่งพาตัวเองไม่ค่อยได้ครับ ทั้งที่ประเทศไทยเรานะ ทรัพยากรเนี่ยเต็มไปหมด นะฮะข้าวปลาอาหารมีพร้อม ปลาในน้ำก็มียังมีอยู่ ไข่ไก่อะไรก็ยังเลี้ยงกันได้อยู่ ตรงนี้เราอาจจะต้องหันกลับมา ใช้เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ในการที่จะ อยู่รอดได้ในช่วงนี้นะครับนะใครมีที่มีทางเนี่ยก็ อย่าขายนะครับพยายามปลูกนั่นปลูกนี่กินนะครับ นะข้าวอะไรแบบนี้ นะ บางทีเราไปซื้อข้าวตามโรงสีโรงอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ลองไปซื้อ จากเกษตรกรโดยตรงเลยนะจะดีมาก นะ ไปติดต่อเกษตรกรซื้อโดยตรงเลยนะผมว่ามันเป็นการลดค่าใช้จ่ายเราด้วยนะครับ นะ อีกทางหนึ่งนะคือเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารข้าวเนี่ยอาจจะซื้อได้ถูกลงนะครับ ก็ ส่วน สิ่งที่จำเป็นเราก็ยังต้องทำอยู่นะครับ นะ เรื่องการศึกษาเรื่องอะไรเด็กๆก็ยังต้องเรียนอยู่ครับก็ ตรงนี้อาจจะต้องมาปรับลดผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับกระทรวงศึกษาน่าจะปรับลดเวลาเรียน นะไม่น่าจะให้ต้องเรียนเยอะขนาดนี้ นะครับก็คงจะ อีกไม่นานคิดว่าเขาน่าจะปรับลด นะครับ ก็ เราก็อย่าไปกังวลมากนะฮะก็ใช้ชีวิตกันแบบระวังตัว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ มันไม่พ้น หนีเรื่องกรรมหรอกนะครับ คือถ้าเราจะมีเหตุให้มันเป็นไปเราห้ามไม่ได้นะครับเรา ทุกอย่างคือมันหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น ครับ แต่ถ้าเราทำจิตใจของเราให้ดีให้ปลอดโปร่งให้ ปล่อยวางบ้างอะไรเงี้ยนะไอ้เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีมันก็ อาจจะเบาลงครับหรือถ้า มันเป็นแล้วเป็นอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่า เราเกิดมาเนี่ยเราก็มาตัวเปล่าแล้วครับไม่มีอะไรแล้ว คือจะว่าไปทุกอย่างในโลกมันก็ ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริงนะครับเราก็มา เขาเรียกอะไรเรามาสร้างมาอุปโลกเองเรามายึดเองว่านี่ของเรานี่ของเรานะครับ นะคือจริงๆเราก็แค่มาชั่วคราว ครับเหมือนเรามาเที่ยวชั่วคราวแล้วถึงเวลาเราก็ต้องไปครับ ทุกวันนี้เราก็ต้องมาปลงนะครับต้องฝึกปลงจิตปลงใจกันบ้างนะครับว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ นะเราไม่ใช่เจ้าของโลกนี้นะครับเราแค่มามีคนคุมเกมเขาคุมอยู่นะครับเขาจะให้เราไปเราก็ต้องไปนะเป็นไปตามกฎแห่งกรรม นะครับแล้วก็กฎที่เขาคุมอยู่ กฎของจักรวาลมันก็มีอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นคนเราก็ อย่าไป <coughs> กับอะไรอะไรมากนะตรงนี้ก็ ทำหน้าที่ดีที่สุด นะครับทำหน้าที่ไปก็ มีลูกเลี้ยงลูกมีหลานเลี้ยงหลานไปนะ ไปเรื่อยแต่ผมเชื่อว่า นะครับ คือยุคนี้มันเป็นยุคที่มีการเคลียร์อะไรบางอย่างแล้วมันจะส่งผ่านไปยุคใหม่ ผมเชื่อว่าลูกหลานเรารอดทุกคนแล้วครับนะ แล้วก็อย่าไปกังวลอะไรมากครับเพราะว่า ทุกคนนะครับลูกหลานหรือว่า พ่อแม่หรือว่า อะไรญาติของเราเนี่ยทุกคนมันมีกรรมของตัวเองมี ชะตาที่มันโดนลิขิตมาแล้วนะครับ มีชะตากรรมมีแต่ละคนก็มีวาสนา มีชะตากรรม มีโชคชะตาที่เขาลิขิตมานะครับ นะ คือไอ้ตรงนี้มันหนีไม่พ้นหรอก เดี๋ยวทุกอย่างมันจะโดนจัดสรรมาให้เองนะครับ นะถ้าเขาเป็นผู้ถูกเลือกให้รอดเขาก็จะรอด นะ เราก็ อย่าไป จริงจังอะไรกันมากนะครับตอนนี้เป็นช่วงปล่อยช่วงปลงนะครับจริงๆมันโควิดเนี่ยมันมาให้เราปลงจริงนะฮะ ก็คือมันจะบอกเราว่าเฮ้ย มนุษย์เนี่ย จริงๆเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรหรอก นะ บางอย่างมนุษย์ก็ไม่สามารถจะจัดการได้ ครับ ก็เราก็พึ่งพาตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็คือต้องปล่อยไปตามโชคชะตา นะครับ แค่นั้น ก็ ทำอะไรได้ก็ทำ นะ อันนี้ช่วงเวลานี้ก็คือมันต้องเอาตัวรอดแบบ ไม่ไปฟุ้งเฟ้อเหิมอะไรมากนะครับ นะก็หวังว่า คลิปนี้ก็ จะทำให้หลายๆท่านได้ สบายใจนะครับมากขึ้น นะเพราะว่า ตัวเรา มันเกิดมาตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะ เกมนี้เราไม่ได้เป็นคนคุมนะฮะมันมีคนคุมอยู่นะครับเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าเราเก่งนะครับ ก็ทุกอย่างมันโดนคุมไว้อยู่ นะครับถ้าจะเป็นอะไรมันก็ต้องเป็นไป แล้วก็ ทำใจให้สบายๆนะครับนะ อย่างน้อยเวลาเราไปเนี่ยถ้าเกิดใจเราสบายเนี่ยเราก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดีหรือว่า ถ้าใครปล่อยวางได้มากๆหรือว่า หลงหยุดหลงหยุดยึดมั่นมากเนี่ยนะก็ อาจจะไม่กลับมาเกิดอีกนะครับ นะมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่า ก็แล้วแต่คนจะคิดนะแต่ผมคิดว่า การที่เราไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรอยู่กับ เกมบนโลกเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน หรือบางคนเขาก็อยากเล่นเกมต่อก็ไปเล่นเกมต่อในสิ่งที่เขาอยากไปนะครับนะก็ไปที่ตัวเองชอบ นะส่วนผมมองว่า ผมควรอยากจะ คือถ้าเราหลุดออกจากเกมได้มันก็ดีนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ ใช้กรรมครับกรรมทั้งนั้นแหละ ก็มีพระบางรูปท่านก็สอนผมว่า ทุกอย่างมันก็คือกรรมและก็ผลของกรรมนะครับทุกวันนี้ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันมาจากกรรมแล้วก็ผลของกรรมในทั้งในชาตินี้และ ก็ในอดีตชาติ นะเราก็คือเล่นไปตามเกมฮะแต่ว่าเราก็อย่าไปจริงจังอะไรมันมากนักนะครับ นะก็ไปตามเกม นะครับ นะ โอเคครับวันนี้ก็ อยากมาให้กำลังใจนะครับ จริงๆแล้วผมไม่จำเป็นต้องให้กำลังใจแล้วพูดมาขนาดนี้นะฮะ นะก็คือทุกอย่างมัน ให้มันไปนะครับมันจะเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น นะคือพูดที่พูดนั่นคือให้รู้จักปลงรู้จักวางนั่นเองนะครับ นะ โอเคก็ใจที่มันปล่อยมันวางมันปลงเนี่ยใจมันจะสบายมันเบาขึ้น นะครับ นะคือถึงแม้คุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับแต่ถ้า คุณรักษาใจคุณได้ นะครับ นั่นคือคุณชนะแล้ว คุณชนะในเกมนี้แล้ว คือเกมนี้มันไม่มีผลต่อจิตใจของคุณ นะครับ นะโอเคครับสวัสดีครับ